ชี้ ใบตอง ขิม ฟ้าเคน ออมสิน ข้าวปั้น ตะกี้ เก้าสกาย เบล ของขวัญของข้าว น้ำฟ้า หมิง โยก ฟ้า ข้าวหอมหมูหวาน เอา คุณหนิง ห้า
วันนี้ หก เมษายน วันจักรี ใช่ นางเด็กฟ้าไปพะเยานะคะ แล้ววันใหม่
ไม่ ไม่ไม่มา
เรามากับย่าใช่ไหมเดี๋ยว
ไม่เดี๋ยวไปตกปลาที่เกาะยอ
อืม
ไม่มา
มิลินก็อยู่ข้างใน
วันก่อนมาแล้วแต่ มาที่บ้านย่าวันก่อนไม่ไม่ได้เจอพี่
อืม
นี่
นี่ รู้ไหม พี่นึกถึงอะไรอีกอันหนึ่ง เอาใจไอเด้อ ผู้นำเยอรมัน วาดไฟฟ้านะ วาดกลับนะรอบนี้ ไม่ได้มานาน นี่น่าจะได้ลง of the Month แหละ ทุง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 ซาฮูรเคยเห็นไหม
แล้วก็มันมีหน้าปลาฉลามมี
ตราเลเลเลตราลาลา ตราเลเลเลตราลาลา อะไร อ๋อ ต้องถือไม้นู่นด้วยเลยไม้ไม้แบตอะ
ด้วยปลา
ไปตกก็ก็ยอเลยเหรอ อืม ไหนบ๊ายบายกัน <laughs> เออ
เนี่ยไปจะไปใช้ข้างหน้าก็ได้ข้างหลังอีกอ่ะแต่ขึ้นเลย
ดูนะคะ ใครนุ โดนัท ทุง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 ซาฮูร ใครมานุ ใครมานุ อืม
โปรดติดตามตอนต่อไป